สวัสดีค่ะ พบกับบีโมจิจากช่อง Lollipop Crochet นะคะ ก็บีห่างหายจากทำคลิปไปนานเลยนะคะ วันนี้ก็จะมานะคะเป็นคลิปแบบสั้นๆ แชร์เทคนิคในการถักโครเชต์นะคะ ก็คือบีถักกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็เจอปัญหาก็คือถักออกมาแล้วขนาดไม่ได้ตามแบบค่ะ ก็มันเป็นกระเป๋าที่เป็นลวดลายแบบนี้นะคะ การถักแล้วได้ความกว้างนะคะทางนี้เนาะแล้วมันไม่ตรงกับแบบก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นความสูงถักออกมาแล้วไม่ได้อะสั้นกว่าอะไรเงี้ยค่ะ เดือดร้อนเลย <laughs> ยังมีถักออกมาตัวนี้แล้วมันออกมาค่อนข้างสั้นนะคะ ก็ตรงนี้บีว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยเจอที่เวลาถักตามแพทเทิร์นแล้วมันได้ขนาดนะคะ ไม่ตรงกับตัวของต้นแบบแล้วก็งานออกมาก็ดูแปลกๆใช่ไหมคะ อันนี้บีก็พลาดไปนะคะ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นส่วนของเรื่องของน้ำหนักมือนะคะ เพราะว่าถึงเราจะใช้ไหมพรมแล้วก็เข็มที่เหมือนกับตัวของแพทเทิร์นเลยนะคะ แต่ว่า น้ำหนักมือในการถักของแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมคะ บางคนถักแน่นนะคะ บางคนถักหลวมเนี้ยมันก็จะได้ไม่เท่ากันนะคะ ในส่วนของปัญหานี้นะคะ ถ้าเป็นตัวของแพทนอก พวกแพทอังกฤษหรือว่าแพทญี่ปุ่นนะคะ เขาจะมีข้อดีก็คือเขาจะมีตัวของค่าน้ำหนักมือให้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นแพทญี่ปุ่นค่าน้ำหนักมือก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นตัวอักษรแบบนี้เนาะ เราจำไว้เลยนะคะ ก็คือมันจะเขียนว่าเกรดนะคะก็ตรงนี้บีข้ามไปเราบีไม่ได้สนใจไง แล้วพอถักออกมาเสร็จแล้วมันได้ไม่เท่ากันนะคะ ก็เดือดร้อนเลย เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าค่าน้ำหนักมือดูตรงนี้แล้วจะใช้ยังไงนะคะ ตรงนี้นะคะก็คือบีก็อ่านไม่ออกเหมือนกันใช้ตัวของ Google Translate ช่วยนะคะ ก็ได้ออกมาว่า ตัวนี้นะคะที่ตัวเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดๆเนาะตรงนี้จะหมายถึงจำนวนหลักนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็จะหมายถึงจำนวนแถวนะคะ วิธีทำนะคะ เราก็จะถักชิ้นตัวอย่างขึ้นมาก่อน เพื่อมาตรวจว่าน้ำหนักมือของเรานะคะ ใกล้กับตัวของแพทเทิร์นหรือยังนะคะ ถ้าไม่ใกล้เราก็จะได้แก้ไขต่อไปนะคะ ก็เราจะถักชิ้นตัวอย่างขึ้นมานะคะ ด้วยขนาด 10 คูณ 10 เซนนะคะ ถ้าแพทเทิร์นไม่ได้ระบุว่าใช้ลายอะไรในการถักนะคะ ก็จะเป็นลาย X หรือว่าลายคอทอค่ะ อย่างแพทนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้ระบุว่าถักด้วยลายอะไร ก็จะใช้เป็นลาย X นะคะ พอเราถักออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาวัดว่าในระยะ 10 เซนที่เราถักขึ้นมานะคะ ได้จำนวนหลักเท่าไหร่นะคะ ก็ถ้าถักออกมาแล้วมันได้น้อยนะคะ ได้น้อยกว่าที่เขากำหนดอย่างตัวของแพทนี้นะคะ เขาบอกว่า ค่าน้ำหนักมือหรือว่าค่าเกรดของเขาได้อยู่ที่ 16 หลักนะคะ แต่ว่าปรากฏว่าเราถักออกมาแล้วมันได้น้อยกว่า อย่างเช่นได้ 10 หลักแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าน้ำหนักมือเราถักหลวมกว่าแบบนะคะส่วนจำนวนแถวนะคะ ถ้าถักออกมาแล้วปรากฏว่าได้จำนวนแถวน้อยกว่านะคะ อย่างแพทนี้จะอยู่ที่ 19 แถวใช่ไหมคะ แต่เราถักได้ออกมาน้อยกว่า เช่นได้ 15 แถว ก็หมายความว่าเราถักหลวมได้จำนวน ความสูงนะคะที่มากกว่าแบบนั่นเองนะคะ วิธีแก้นะคะเราก็ไปเลือกใช้ไหมหรือว่าเข็มที่เล็กลงนะคะ เพื่อให้ตัวของลายถักเราออกมาเล็กลง มันก็จะได้ ใกล้เคียงมากขึ้นนะคะ ค่อยๆปรับค่อยๆหาไปเรื่อยๆ ให้มันได้จำนวนหลักจำนวนแถว ให้ใกล้เคียงหรือว่าเท่ากับแบบเลยนะคะ แล้วแบบนี้ตัวของงานถักของเรามาก็จะได้ไซส์เดียวกับต้นแบบเลยนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราถักออกมาแล้วจำนวนหลักที่ได้นะคะ มันมากกว่าเนาะใน10เซนติเมตรนะคะ ที่ถักออกมาได้จำนวนหลักมากกว่า อย่างเช่น จากที่จะได้แค่ 16 เราถักออกมาเราได้ 20 นะคะ แล้วก็จำนวนแถวก็ถักออกมาแล้วปรากฏว่า ได้จำนวนแถวที่มากกว่านะคะ ในระยะ 10 เซนติเมตรเนาะ ตัวนี้เขาบอกว่าได้แค่ 19 แถว ปรากฏว่าเราถักออกมาแล้วได้ 25 แถวอะไรแบบนี้นะคะ ก็หมายความว่าเราถักแน่นมากกว่าตัวของต้นฉบับนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเนาะ แต่ว่าเราจะถักตามแพทเขาใช่ไหมคะ เราอยากได้ขนาดที่ใกล้เคียงหรือว่าตรงกันเลย เราก็จะต้องปรับนะคะ วิธีแก้ในกรณีที่เราถักแน่นกว่านะคะ ก็จะตรงข้ามกับเคสแรกที่เราถักหลวมกว่า ก็คือเคสที่เราถักแน่นกว่าเราจะไปเปลี่ยนนะคะ ค่อยๆเปลี่ยนเป็นไหม แล้วก็เข็มที่ใหญ่ขึ้นเนาะ แล้วก็ลองถักชิ้นตัวอย่างตามขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเช็คว่ามันใกล้หรือยังนะคะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือแก้ด้วยการถักให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ให้ตัวของลายถักที่ได้ มันมีตาที่ใหญ่ขึ้นหรือว่าสูงมากขึ้นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็ไปตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ในการหา ตัวของไหมแล้วก็เข็มหรือว่าน้ำหนักมือของเราให้มันใกล้กับแบบนะคะ แต่ว่าถ้าเราลงรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะคะ งานถักที่เราได้ออกมาเนาะมันจะออกมาแล้วแบบเป๊ะหรือว่าใกล้เคียงกับแบบแล้วเราไม่ต้องมาเสียเวลาแก้ไขนะคะ แบบของบีที่ถักออกมาเนี่ยแบบถักออกมาแล้วปรากฏว่าน้ำหนักมือนะคะ ของบีมันแน่นกว่าแบบนะคะ แล้วพอถักออกมาปุ๊บความสูงมันก็น้อยกว่านะคะไอ้กระเป๋าที่มันเป็นรูปลายถักมันก็ได้แน่นสั้นกว่าแบบนี้เหมือนมันโดนบีบลงนะคะ แล้วก็ทำให้ทรงกระเป๋ามันไม่ได้แบบที่ต้องการแบบเนี้ยบีก็เอาเทคนิคนะคะ ตรงนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆนะคะ จะได้ไม่มาผิดพลาดเหมือนบีนะ แล้วก็แบบเสียเวลาถักไปตั้งนานนะคะ ขอบคุณที่แวะมาดูคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ พวกเทคนิคต่างๆ แล้วก็ตัวของแพทเทิร์นการถักต่างๆ มีก็จะเอามาแชร์ในช่องนะคะ ในช่องนี้ฝากติดตามด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ โครเชต์ใครๆก็ทำได้ สวัสดีค่ะ